เปิดตัว Ulefone Armor ยี่สิบแปด Ultra Series นะครับ สมาร์ทโฟนดีไซน์แกร่งสเปคสุดนะครับ แล้วก็กล้องเนี่ยถ่ายความร้อนได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูสเปคที่เขาให้มานะครับ หน้าจอเป็น หกจุดหกเจ็ด นิ้ว เป็นจอ AMOLED นะครับ Display ความสว่างหน้าจออยู่ที่ สองพันสองร้อย nit เลยแบบสูงสุดนะ และอัตรา refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ รองรับสี Color สิบ บิตนะ แล้วก็ ดี ซี ไอ ขีด พี สาม ตัวนี้มีจอหลังด้วยนะขนาด หนึ่งจุดศูนย์สี่ นิ้วและตัวชิปเซตเนี่ยให้มาเป็น Dimensity เก้าพันสามร้อย Plus ห้าจี นะ ตัวนี้แรมเนี่ยให้มา สิบหก จิกเลย แล้วก็ storage หนึ่ง เทราไบต์แบบสูงสุดนะ และตัวกล้องหลังจัดมาให้ สาม ตัวเลย เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลของ Sony ด้วยนะ เซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้วเลยครับ และกล้อง Ultra Wide ห้าสิบ ล้านพิกเซล และเลนส์ที่ สาม เป็น Ultra Night Vision นะครับ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รวมไปถึงกล้องหน้าให้มาอีก ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ และที่สำคัญนะแบตเตอรี่ให้มา หนึ่งหมื่นหกร้อย มิลลิแอมป์เลยฟังไม่ผิดนะ ให้มาเยอะมาก ตัวนี้รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ด้วย แบตเยอะและชาร์จเร็วอีกต่างหาก และยังรองรับชาร์จไร้สายอีก ห้าสิบ วัตต์อีกต่างหาก ตัวนี้รองรับ ห้าจี นะครับ Wi-Fi เจ็ด ด้วย เป็นพอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง นะครับ Gen สอง ด้วย และมีช่องหูฟัง สามจุดห้า อยู่ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบห้า ทนน้ำทนฝุ่น ไอ พี หกแปด ทับ หกเก้า เค เลย น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมครับ มาดูในส่วนราคากันบ้างนะครับ เห็นว่าราคาเนี่ยจะไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยนะประมาณ ห้าหมื่นสองพัน บาท โดยทั้งสองรุ่นนี้นะครับจะวางจำหน่ายในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า โดยผ่านทาง Amazon AliExpress และ Ulefone Official Store ครับ